วันนี้นะครับ เอ่อก็จะมา ติดตั้ง กล้อง เอ่อกล้องติดรถยนต์ นี่เลยยี่ห้อ น่าจะเป็น DDPAI N สาม นี่เนาะ กล้องตัวนี้ ในกล่องก็จะมีสายมีกล้องให้แต่ตอนนี้ผมผมตัดใส่ไปแล้วต่อไปแล้วบางส่วน เนาะ เปิดมาก็จะมีกล้องกล้องแบบนี้ รูปร่างหน้าต่อผมติดไปแล้ว ติดไปแล้วเพื่อนๆก็ไปติดแล้วก็เดิน เดินสายมานี่ตามนี้ก็ลงมาในนี้ ผ่านมาในนี้ แล้วก็ ใช้ นี่ผมเดินออกมานี่ เสียบ เสียบไปเลย เดี๋ยวเปิดกุญแจรถ แล้วเราก็เสียบนี่ มันก็จะกล้องมันก็จะติดเนาะ กล้อง อ้าวไปไหนละกล้องนี่ เดี๋ยวก็จะมีมีคลิป กล้องติดรถยนต์ให้ดู ตอนรถวิ่งเดี๋ยวตอนนี้ติดตั้งก่อนเนาะ นี่ได้แล้ว แต่ทีนี้เรามาต่อตรงนี้มัน มันเกะกะ เกะกะเราเราไม่ต่อเราก็ต่อตรงนี้เราก็ใช้พื้นที่นี้ได้น้อย มีแต่มีสองหัว สองหัวตัวนี้เราก็ต่อ A หนึ่ง ต่อสองจุดจุดหนึ่ง A เนาะ ตัวนี้ สองจุดหนึ่ง A เข้ากล้อง แต่มันจะจะเกะกะเราตรงนี้ค่าเราจะ เกะกะก็จะ นี่ผมก็จะย้าย ย้ายจากรูนี้ แล้วซื้อสายตัวนี้มา สายเพื่อที่จะต่อเข้ากับฟิวส์แล้วก็ เอาเส้นนี้เส้นของกล้องเนี่ย ซ่อนไว้ เส้นของกล้องก็จะเป็นแบบนี้ นี่ แล้วก็กล้องมันจะติดแต่เราจะไม่เสียบตรงนี้ เกะกะเราจะเสียบไว้ใต้นี้เลยต่อตรงไว้ใต้นี้ เราเปิดสวิตช์ถึงจะทำงานเราปิดสวิตช์ก็ไม่ทำงานเนาะ เราก็จะซื้อสายนี้มาซื้อมันสายนี้มาด้วย ทีนี้เราก็จะต้อง รู้ว่าฟิว ฟิวตรงฟิวตรงไหนที่ที่ที่จะ ไปที่จุดบุหรี่ เราก็ต้องมาดูฟิวก่อน เพราะฟิวที่ให้มาเขาให้ number สิบห้ามานะ เราก็มาดู เบอร์สิบห้าตัวไหน ฟิวนาวร่าตัวไหนที่ไฟจุดบุหรี่ ผมก็ได้มาแล้ว ได้ได้ตัวนี้มา ได้ตรงนี้มาก็ถอดใส่ตรงนี้ ใส่ให้มันเป็น สองตัวแบบนี้ แล้วก็ ก็เสียบเข้าไปเลย ปึ๊บ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ เกาะกับฟิวพ่วงกับฟิวแล้วก็จะออก มันก็จะได้นี้ อีกเส้นหนึ่งก็กาวนะ กาวผมยัดเข้าไปในรูนี้เลยให้ติดกับโครงเหล็ก ใส่น็อตเลย พ่วงจากฟิวนี้เป็นแบบนี้ก็ อันนี้ก็จะใช้ได้ ชึบ ไฟก็จะมาละ เนาะเราก็ไว้ในนี้เลยเราจะได้ไม่ต้องมาใช้รวมตรงนี้ เอ๊ะ ผมก็ถ่ายมือเดียวด้วยถ่ายด้วยทำด้วยเดี๋ยวก็จะ อาจจะไม่นิ่งนิดนึงเดี๋ยวผมจะเดินสายสักครู่นะแป๊บหนึ่ง นี่ กล้องทำงานละ ก็เก็บไว้ในนี้เลย ก็ใส่รัดรัดซะหน่อย ก็จะเก็บสาย ที่มันถ่ายน็อตไว้ ในนี้ นี่เนาะ ผมเก็บสายแป๊บ นี่ก็เก็บงี้นะ ถ้าใครเก็บดี <laughs> หรือสวยกว่าก็ทำเลย ผมก็เก็บแบบนี้แล้วก็เอาเข้าไป อ่า นี่ก็ใช้ได้เหมือนเดิมอันนี้เราก็จะชาร์จแบตไว้ใช้ชาร์จแบตนู่นนี่นั่นได้ อันนี้เราก็ โอเคเนาะประมาณนี้ เก็บใส่เรียบร้อย โอเคครับ มันจะไฟมันจะติดนะตรงนี้ ไฟที่ฟ้านี่แสดงว่าบันทึก บันทึกอยู่เนาะ กล้องตัวนี้ มี GPS ด้วย โอเค เดี๋ยวคลิปไว้ผมจะลงให้ เนาะ สนใจก็เมนไว้นะครับ หรือว่า อยากรู้ตอนต่อตรงไหนเมนไว้ อันนี้สำหรับ นิสสันนาวาร่าแต่ฟิวส์ตัวนี้ใช้ได้ทุกรุ่นครับ อันนี้ซื้อมาจาก Shopee ซื้อได้เลย ก็มาเดินเก็บเอา ครับ โอเค ประมาณนี้ เนาะ นี่ก็แค่นี้ก่อนครับ ครับผม